สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมรถสวยในสไตล์รถบ้านอีกหนึ่งคันค่ะ กับรถ Toyota Camry 2.0E ปี 2003 ค่ะ ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์อัตโนมัตินะคะ ระบบเกียร์ดีเปลี่ยนลื่น เครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซี บวกแก๊สหัวฉีด LPG สุดประหยัดค่ะ เครื่องดีเครื่องแห้งนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน เดินทางไกลก็ไร้กังวลค่ะ สีบลอนด์ทองสวยๆนะคะ เจ้าของดูแลรักษาดีค่ะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานค่ะ หน้าเดิมหลังเดิมนะคะ สวยๆบางๆค่ะ น็อตไม่ขยับไม่เคยมีอุบัติเหตุหรือจมน้ำนะคะ ช่วงล่างดีวิ่งเลี้ยวไม่มีดังค่ะ ติดฟิล์มกรองแสงแล้วรอบคันค่ะ แม็กสวยยางดี ดอกยางยังสวยอยู่นะคะ สามารถใช้งานได้อีกนานค่ะ ภายในโอโถงตกแต่งสวยด้วยลายไม้ค่ะ เบาะหนังแท้หน้าหลังนะคะ สวยๆ แทบไม่มีริ้วรอยค่ะ พวงมาลัย power ระบบไฟฟ้ารอบคันใช้งานได้ตามปกติค่ะ กระจกไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก กุญแจรีโมท กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า แอร์เย็นฉ่ำวิทยุ CD จอ LCD มีครบค่ะ เอกสารพร้อมโอน ภาษีปี 65 นะคะ มาส่งต่อกันในราคา 133,000 บาทค่ะ ราคานี้สามารถต่อรองลดลงได้อีกนิดหน่อยนะคะ สามารถโทรสอบถามพูดคุยกับเจ้าของรถได้โดยตรงเลยค่ะ ใครสนใจอยากจะไปดูรถ หรืออยากลองขับนะคะ สามารถไปดูรถได้ที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ แอดมินจะทิ้งเบอร์ติดต่อของเจ้าของรถไว้ด้านล่างคลิปนะคะ สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือนัดสถานที่ดูรถได้โดยตรงกับเจ้าของรถได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก กดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ